อีกสักครู่หนึ่งนะคะ เราก็จะได้ทราบคำทำนายนะคะ จากของกินเจ็ดสิ่งที่ตั้งเลี้ยงพระโค หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้ทราบคำทำนายจากการเสี่ยงทายผ้านุ่งของพญาแรกนาไปแล้ว
ครับ
ซึ่งปีนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าพญาแรกนานั้น หยิบผ้านุ่งห้าคืบค่ะ พยากรณ์ว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดี ข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์ และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีค่ะ
ในระหว่างที่เรารอคำพยากรณ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับขออนุญาต ย้อนไปดูการเสี่ยงทายของกินเลี้ยงพระโคเจ็ดสิ่งเมื่อปีที่แล้วครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปีที่แล้วนั้นพระโคกินหญ้าจึงพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควรธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ และพระโคกินเหล้าครับพยากรณ์ว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้นการค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้นทำให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองครับซึ่งในลำดับต่อไปท่านผู้ชมจะได้ติดตามคำพยากรณ์การเสี่ยงทายของกินเลี้ยงพระโคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายอภัยสุทธิสังรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสกราบบังคมทูลผลการเสี่ยงทายของพญาแรกนา เนื่องในงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โหรหลวงได้ให้คำพยากรณ์ว่า พญาแรกนาเสี่ยงทายผ้าสำหรับนุ่งไปประกอบพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญดังนี้ เสียงผ้านุ่งปีนี้ ห้าคืบ พยากรณ์ว่า น้ำสำหรับปีนี้จะมีปริมาณพอดี ข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์ และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี การเสี่ยงทายพระโคกินเลี้ยง ปีนี้ พระโคกินน้ำหญ้า พยากรณ์ว่า น้ำท่าจะบริบูรณ์พอควร พร้อมด้วยธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารอุดมสมบูรณ์ดี กินเหล้าพยากรณ์ว่าการคมนาคมสะดวกยิ่งขึ้นการค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้น ทำให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรือง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายอภัยสุทธิสังรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขอพระราชทานพระบรมราชโบโลกาสกราบบังคมทูลเบิกผู้เข้ารับพระราชทานโล่รางวัลในงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วย ปราชญ์เกษตรของแผ่นดินรวมสามสาขา เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติรวมสิบหกสาขา ผู้แทนสถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติรวมสิบสองกลุ่มผู้แทนสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติรวมเจ็ดสหกรณ์รวมผู้เข้ารับพระราชทานโล่รางวัลปีนี้จำนวนสามสิบแปดราย ดังมีรายนามต่อไปนี้ ปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน ปราชญ์เกษตรเศรษฐกิจพอเพียงนายวินิตฉิดผาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ปราชญ์เกษตรดีเด่นนายพิบูลชัยชวนชื่นจังหวัดสมุทรสาคร ปราชญ์เกษตรผู้นำชุมชนและเครือข่ายนายอัสดางศรีหาราชจังหวัดอุตรดิตถ์ เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ อาชีพทำนา นางทองเม็ดพรหมพิทักษ์จังหวัดนครสวรรค์อาชีพทำสวนนายประดับปิ่นนาคจังหวัดอุตรดิตถ์ อาชีพทำไร่นายสุริยาห่วงทวินจังหวัดลพบุรี อาชีพไร่นาสวนผสมนางอัญชันสุขจันทร์จังหวัดสุรินทร์ อาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหม นายพินิจแก้วพิมายจังหวัดชัยภูมิ อาชีพเลี้ยงสัตว์ นายสำลิดพินเฉลียวจังหวัดลพบุรี อาชีพเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนายสุชาติปิยะศิรินนท์จังหวัดนครปฐม อาชีพเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำกร่อยนายณัฐชัยนาคเกษมจังหวัดนครศรีธรรมราช อาชีพเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามและพันไม้น้ำ นายธีรุตอานะวัชชะศิริวงศ์จังหวัดพะเยา อาชีพปลูกสวนป่านายสุมิตรศรีวิสุทธิ์จังหวัดนครศรีธรรมราช สาขาบัญชีฟาร์ม นางอวยพร ราชเล็ก จังหวัดพัทลุง สาขาการพัฒนาที่ดินเพื่อเกษตรกรรม นายสนิท ดำบัน จังหวัดอุบลราชธานี สาขาการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืช นายแล โพวัฒน์ จังหวัดพิจิตร ที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกร นายนพทิไกร จอมพาปิน จังหวัดแพร่ สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกร นางสาวรัตนการนวลจันทร์ จังหวัดพัทลุง สถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ กลุ่มเกษตรกรทำนาได้แก่ กลุ่มเกษตรกรผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวบ้านต่อนิมิตรจังหวัดแพร่ ดาบตำรวจสุนทรจำรูน กลุ่มเกษตรกรทำสวนได้แก่ กลุ่มเกษตรกรทำสวนยางพารา บ้านคำขาจังหวัดสกลนคร นายวั